ไอ้ยาไม่เห็นคิวเพิ่นติดแหวนตาดำ
เอาน้องเล่นตายเหรอ
รักเราคือตาตาก่อนเนี่ยต้องคือวันนี้ ต้องกิน ใส่รัก ตามันต้องตาก่อนเนาะแต่รักเนาะ
ความจริงมันต้องกั้นแคมันต้องกินก่อนใช่ มันข้าวมันโดนกั้นแคก่อน
มามันเลี่ยมแกเวียนกันเลยนะ เลี่ยมแกเลี่ยม
เพิ่
เอา หนักผาก
ปากไม่ตู้เลยวันนี้มึน ไม่มีข้อต่อรองหนักปากไม่ตู้
ผมมีหนังเข้ามันรู้แต่ต้องหนังเขาว่าเออไม่ใช่
ทับไปทับไป
เดี๋ยวนี้ก็
ไปติดส่งมายิ้มหน่อยครับ ไหนส่งไงวะติตี
อีกไกลไปนู้น
ฮะ
ไกล
ซูมได้นะน้องนี่
เขาทำไว้ดีแล้ว
อย่างไกลเลยนู่นนะ
วันนี้เรามาดูกันครับว่าครูศักดิ์จะอัดได้สักกี่ตัว
อ๋อ ตัวที่สองสำหรับครูศักดิ์ครับ
ตัวที่สองกำลังจะหอบแล้วครับ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ออกซิเจนไหมครับออกซิเจน
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ คนนะครับไม่ใช่ปลา
ครูศักดิ์ว่าไงครับหอบหรือยังครับ4x100ครับ4x100วันนี้
อย่าหอบกับตอนนี้แล้วก็มาหัวเราะบานานะ ตอนแรกไม่หอบแต่ไรที่ อัดปลาแล้วไม่ใช่หอบที่
โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย วิ่งไปวิ่งไป
บอกไม่ให้แต่งเบรกแต่งเบรกไปเลยนะ
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป จู้ไม่จู้จู้ไม่จู้
เราอัดตานานว่าเราทำอะไรอยู่ บอกไม่ให้แต่งเบรกเลย
ทีนี้ตายตั้งแต่ต้นนี่ได้หลายหน้าที่แล้ว
กำป้วนครับกำป้วนหอบไม่หอบครับหอบไม่หอบ ยังไม่เข้ามานะครับยังไม่เข้ายังไม่เข้าหอบไม่หอบครับ
เข้ามาแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับคนอัดนะครับหมด
หอบไม่หอบครับ
ปลายังไม่หมดครับคนอัดหมดแล้ว
อย่าหันมาส่งยิ้มนะครับหายใจไม่ทัน เห็นลูกตะกัวแล้วครับยังไม่เห็นตัวครับ โอ้เห็นแล้วครับเห็นลางๆเห็นลางๆ เปิดลังเตรียมพร้อม น้ำแกงออกก่อนนะ ยังไม่ต้องกันนะโอ้ เร่ง
พี่บิ๊กครับพี่บิ๊กครับตอนนี้พี่บิ๊กครับ
ล็อกเลยมัดล็อกเลยไม่ถึงเลย
คนกับมดบล็อกเลย
หอบไหมครับหอบไหม
กัน
พี่บิ๊ก ตัวนี้พี่บิ๊กครับยกไม่ขึ้นครับ
ตัวมันเล็กเหลือเกินครับโอ้ย โอ้
พี่บิ๊กครับ
หมดเก๊ก
ใครหมดครับใครหมด
คนอัดหมดครับปลาไม่ใช่หมด
โอ้ยคนเชียร์ไม่หมดเลยครับคนเชียร์ไม่เหนื่อยเลย
หมดเก๊ก เอาไป
เอากดว่างได้เลย
เชียร์ไม่เหนื่อยเลยโอ้ยเจ็บแม่มปากมันอยู่ทาง